นะคะ
ครับผมนี่ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนใบมีด ของตัวจักรโพ้ง Brother นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 2104 04D 2104D นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่ว่าจะไปเปลี่ยนจักรโพ้งใบมีดจักรโพ้งอื่นๆได้นะครับ ใบมีดจักรโพ้งเนี่ยเวลาเราออกเนี่ยเห็นมันก็จะมีอยู่2ใบด้วยกันนะครับ มี ใบล่างนะครับ แล้วก็ใบบนตัวนี้ เราสามารถที่ว่าจะเอาหลบ ขึ้นมาใต้อย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ ดึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่จับ ดึงนะครับ แล้วก็เอาลงมานี้เพื่อที่ว่าจะไม่ต้องตัด ตัวผ้านะครับ เราก็สามารถที่ว่าจะเปลี่ยนได้โดยใช้ตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้ เอาลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนใบมีดล่างก่อนนะครับ ใช้ไขควงปากแฉก แบบนี้ ก็วิธีการถอดวิธีการใส่เนี่ยแบบเดียวกันเลย เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูก่อนนะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีใบมีดใหม่ละ เราใช้ถอดใบมีดเก่า กดให้แน่นนะครับ ให้ดีนะครับ ผมลืมบอกเทคนิคไปก็คือให้เราเนี่ยมาร์กจุดไว้นะครับว่า ใบมีดที่เรา ถอดออกมาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่ว่าจะปรับเลื่อนได้เห็นไหมครับ ปรับเลื่อนแบบนี้ ก็วิธีปรับง่ายๆนะครับ ก็คือให้ใบมีดเนี่ยเสมอกับตัว ด้านล่าง ตัวฝาครอบนะครับ ตัวนี้ น็อตตัวเดียวนะครับ ถอดออก แล้วก็คีม หนีบนะครับ แล้วก็เอาออกได้เลยแบบนี้นะครับ ตัวใบมีด ตัวบนนะครับขอโทษครับตัวล่างเนี่ยก็คือให้ ตัวด้านแหลม นะครับ ไปด้านหลังแบบนี้ ถ้าใส่ผิดมันก็ จะตัดไม่ได้นะครับ ง่ายๆเลยเทคนิคก็คือให้ถ่ายรูปไปก่อน ถอดใบล่างมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ใบล่างก่อน นี่ถ้าเห็นไหมว่าถ้ามันบางทีมันเสียงมันจะบินๆแบบนี้ ก็พอใช้ได้ครับให้ดีก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ก็ได้ ที่ใส่ก็มือจับไว้นะครับ ตามทันนะครับ ก็คือใบมีด ล่างนะครับอันนี้ผมจะเรียกว่าใบมีดล่าง ไขควงนะครับ เอา ใส่เข้าไปแค่พอ ขยับได้นิดนึงก่อนแล้วก็ปรับ พอเห็นว่ามันเสมอแล้วก็ขันให้แน่น แค่นี้เอง ส่วนใบมีดบนนะครับ ตัวนี้ผมก็จะขยับลง ธรรมดามันจะอยู่อย่างนี้เนาะเพื่อเราจะตัดผ้าอันนี้ผมขยับลงนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาออกได้เลยกดนิดนึง นะครับ ระวัง ใบมีดร่วงนะครับ น็อตร่วงด้วยเนาะนี่ออกมาแล้วจะออกมาพร้อมกับที่จับแบบนี้นะครับตัวนี้มันจะไม่อยู่ด้วยกันมันจะมีแหวนนะครับ ให้ระวังตัวนี้ระวังร่วง จากนั้นก็ดึงออกได้เลย นี่คือใบมีดบนนะครับเวลาใส่ก็จะเห็นเป็นตะขอแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นด้านคมของเขาก็ระวังนิดนึงจะคมมาก เหมือนกันครับเวลาใส่ ก็เอาใบใหม่มาอันนี้ผมไม่มีใบใหม่ผมให้ดูว่าวิธีการถอดเข้าถอดออกเป็นยังไงบ้าง วิธีการเปลี่ยนนะครับ สมมติได้ใบใหม่มาแล้ว ก็จับให้ดี แบบนี้ แค่นี้เอง ขันให้แน่น ไขควงนี่แนะนำ หัวใหญ่นะครับ ขันให้แน่นแล้วก็ทดสอบดูนะครับ ขึ้นมา แค่นี้เองถ้า มันตัดผ้าได้ ดีไม่ดีอะไรยังไงก็สามารถที่ว่าจะปรับให้มันขยับขึ้นขยับลง หรือใบมีดสูงไป เขาขยับลงมาคลายน็อตขยับลงมาก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการเปลี่ยนแบบง่ายๆก็ ลองทำดูกันนะครับผม